กล้ามเนื้อเขาดีนะครับกล้ามเนื้อก็ดีท่านหลังหลังเขายกหลังเขาตรงกว่านี้หน่อยจะดีนะครับอาจจะดู อาจจะดูตัวตัว ตัวเตี้ยไปนิดนึงนะครับแต่ว่าการยืนอะไรต่างๆก็ค่อนข้างจะใช้ได้นะครับ ส่วนไหล่ส่วนหน้าก็หนาดีนะครับ แต่วันนี้ก็คือถ้าถ้าหลังเขา ตรงๆกว่านี้จะถือว่าดีนะครับ ก็ก็จะเยี่ยมกว่านี้นะครับกล้ามเนื้ออะไรต่างๆก็ดีนะครับอาจจะดูทิ้งพุงไปนิดนึงนะครับ เรื่องของโคนหางอัณฑะก็ใช้ได้นะครับ สะโพกดีนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับถ้าเรามองดูด้านด้านหลังเนี่ยนะครับ เขาจะมีความสูงนะครับถ้ามองด้านหลังเนี่ยสะโพกจะใหญ่นะครับใหญ่เหมือนกันนะครับอัณฑะดีนะครับแข้งขาก็แข็งแรงนะครับ มาดูส่วนหน้านะครับ ส่วนหน้าอาจจะแคบไปนิดนึงนะครับแต่ด้วยความกว้างของสะโพกด้วยความสูงเขาก็ เขาก็จะเด่นอีกอีกอีกลักษณะหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเป็นความเด่นของเขานะครับก้นค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ของบริเวณก้นนี่ใหญ่มากสำหรับควายตัวนี้นะครับ หมายเลขหมายเลข หมายเลขหกนะครับใช่ไหมหมายเลขหกนะครับ ก็ก้นก้นใหญ่มากนะครับควายตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งหมายเลขสาม ตัวนี้เนาะ ครับหมายเลขสามเนี่ยเป็นควายที่มีความสูงดีนะครับ มีความสูงมี ถ้าท้ายเขาเขาลาดกว่านี้นะครับท้ายท้ายลาดกว่านี้ก็จะดีนะครับ เรื่องของความสูงนี่โอเคเลยนะครับ เขาอาจจะดู ถ้ายาวกว่านี้สักนิดหนึ่งก็จะสวยกว่านี้นะครับกล้ามเนื้อแน่นดีนะครับส่วนหน้าส่วนไหล่ยกดีไหล่หนาบ่ากว้างนะครับ หน้าตาก็โอเคนะครับ การยืนก็ดีแต่คือคือถ้ายาวกว่านี้สักหน่อยเนี่ยจะจะดีมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นควายที่มีมัดกล้ามเนื้อดีตัวหนึ่งแล้วก็มีความสูงครับ อีกตัวหนึ่งนะครับหมายเลขหมายเลขสี่เนาะ หมายเลขสี่ตัวนี้นะครับมองหน้ามองหลัง กล้ามเนื้อสะโพกเต็มนะครับ ถ้าอัณฑะสม่ำเสมอกว่านี้หน่อยก็จะดีกว่านี้นะครับ เรื่องของกล้ามเนื้อตรงสะโพกตรงขานี่ ถือว่าโอเคนะครับอาจจะยืนไปข้างหลังหน่อยมั้งมันเลยเลยทำให้ ให้กล้ามเนื้ออ่าให้ส่วนนี้เว้าไปนิดนึงแต่ว่าด้วยด้วยความแน่นของกล้ามเนื้อเขานะครับ อ่าถ้ามามองดูความกว้างของสันหลังนะครับอ่าอาจจะอาจจะนั่นเล็กน้อยนะครับ ด้วยด้วยอายุด้วยน้ำหนักนะครับหลังอาจจะนิดนึงนะครับ หลังหลังแต่ว่าก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับเวลาจังหวะที่เขายืนดีๆมันก็โอเคนะครับ และความแน่นของกล้ามเนื้อนะครับแต่มาดูส่วนของใบหน้านะครับ ใบหน้าก็ถือว่าใช้ได้นะครับอาจจะไม่หล่อแบบพระเอกหนังนะครับ อาจจะหล่อแบบเถื่อนนิดนึงนะครับดูดุดันนะครับ ดูคอถ้าคอเขายืดกว่านี้สักหน่อยนะครับ รับกับส่วน รับกับส่วนของ ลำตัวกับใบหน้านี่จะดูดีกว่านี้เยอะนะครับก็ถือว่าเป็นควายที่กล้ามเนื้อแน่นมีความยาวของลำตัวดีนะครับ อีกตัวหนึ่ง หมายเลขเจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็ ด้าน ตรงไหล่นะครับไหล่นี่จะกว้างดีนะครับถ้าเขายืนด้วยขาหน้าที่ แข็งแรงยืนได้ตรงๆกว่านี้จะดีกว่านี้นะครับ แต่ความโดดเด่นของเขาในเรื่องของมัดกล้ามเนื้อความสมดุลของร่างกายนะครับจะดีมาก ถ้าหลังตรงได้กว่านี้จะยิ่งจะดีกว่านี้นะครับตอนนี้เรื่องของไหล่เรื่องของกล้ามเนื้อ ความโดดเด่นโดยเฉพาะถ้าเรามองข้างๆนี่กล้ามเนื้อเขาจะย้อยมาเลยแล้วก็ เส้นของก้นเนี่ยจะโค้งสวยงามมีลูกมะพร้าวเห็นชัดเจนนะครับยิ่งมามองด้านหลังนะครับ อันทะก็ดีการยืนของขาหลังนี่ดีมากนะครับแล้วกล้ามเนื้อตั้งแต่สะโพกลงมาขานี่เต็มไปหมดเลยนะครับ แทบแทบจะย้อยก็ว่าได้แต่แต่แต่ก็ไม่เละนะครับเป็นกล้ามเนื้อที่แน่นนะครับ กรรมการ <coughs> ตัดสินนะครับ ก็ ให้หมายเลขหมายเลขสองได้ที่ห้าครับไหนครับหมายเลขสองครับ หมายหมายเลขหกได้ที่สี่ครับหมายเลขหกได้ที่สี่ครับ หมายเลขสามได้ที่สามครับ ด้านนี้นะครับตัวสูงนะครับ แล้วอันดับที่หนึ่ง ให้หมายเลขเจ็ดครับ หมายลำดับที่สองให้กับหมายเลขสี่ครับผม ครับ ที่เหลือเข้ารอบก็มีเบอร์ เบอร์ห้าเบอร์แปดมีสองตัวอ่าโอเคครับ เบอร์ห้าเบอร์แปดครับ อ่าได้
มอบรางวัลเลยครับ
ได้ใบประกาศนะครับ
นะครับ ขอประกาศรางวัลนะครับซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับการผลการประกวดนะครับ กระบือดำเพศผู้นะครับฟันแท้ไม่เกินสองคู่นะครับรางวัลชนะเลิศได้แก่กระบือหมายเลขเจ็ดครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หมายเลขสี่ครับรองชนะเลิศอันดับที่สองกระบือหมายเลขสามครับรางวัลชมเชยอันดับหนึ่งกระบือหมายเลขหกครับ รางวัลชมเชยอันดับที่สองกระบือหมายเลขสองและเข้ารอบสิบตัวสุดท้ายได้แก่กระบือหมายเลขห้าและหมายเลขแปดครับ ขอได้เชิญท่านพันตำรวจเอกอเนกดาวสุภาพนะครับซึ่งเป็นอุปนายกสมาคมพัฒนาพันธุ์ควายไทยนะครับเป็นผู้มอบรางวัลนะครับให้กับพี่น้องที่นำกระบือเข้าประกวดในรุ่นนี้นะครับขอเรียนเชิญ อ่าเอาตัวผู้ก่อนครับ
ขอเพศผู้ก่อนนะครับฟันแท้สองคู่นะครับเจ้าหน้าที่ช่วยช่วยจัดรางวัลด้วยนะครับ
ครับ เอาเพศผู้ก่อนนะครับ
เพศผู้นะครับเพราะเพศผู้อยู่ใกล้นะครับฟันแท้สองคู่นะครับไม่เกินสองคู่ครับเชิญครับ เราอยู่คำกันด้วยกันเนาะฟันแท้พันแท้นะครับในเรื่องของการประกวดควาย
ผลการประกวดกระบือนะครับ ในรุ่นฟันแท้ไม่เกินสองคู่นะครับ รางวัลชมเชยลำดับที่สองได้แก่กระบือหมายเลขสองครับ
เป็นของคุณสุดใจจันอุ้มเมานะครับลังกาฟาร์มควายงามเมืองนาคานะครับจังหวัดบึงกาฬนะครับควายชื่อเจ้าช้างนาคานะครับอายุสามปีหกเดือนนะครับเป็นลูกของห้าแสนนะครับปานสุรินทร์นะครับ
รางวัลชมเชยลำดับที่สองนะครับ ได้แก่กระบือหมายเลขหกครับ
หมายเลขหกเป็นของคุณธนุพงศ์นะครับดงตะวันนะครับทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มจังหวัดมหาสารคามนะครับควายชื่อทองแท้นะครับอายุสี่ปีเป็นลูกของเงินอุทัยกับแม่จันวาดครับ
รางวัลต่อไปนะครับรองชนะเลิศอันดับสองนะครับได้แก่กระบือหมายเลขสามครับ
ของว่าที่ร้อยตรีทวีนะครับธนวิริยะนะครับโชคทวีคูณฟาร์มนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับควายชื่อเจ้าสายฟ้านะครับอายุสามปีสามเดือนนะครับเป็นลูกของแก้วฟ้ากับแม่ขุนทองครับ
รางวัลรองชนะเลิศ อันดับที่หนึ่งนะครับได้แก่กระบือหมายเลขสี่ครับ
ของคุณอมรินทร์วรชาตินะครับปอสมัยฟาร์มจังหวัดอำนาจเจริญนะครับควายชื่อเงินดีนะครับอายุสี่ปีสามเดือนนะครับเป็นลูกของพันล้านกับแม่บุญส่งครับ
ครับสำหรับกระบือเพศเมียนะครับฟันแท้ไม่เกินสามคู่นะครับท่านเตรียมเข้าสนามประกวดได้เลยนะครับมีสามตัวด้วยกันนะครับ ของคุณสุนทรสุวรรณพันธ์นะครับนายณรงค์รื่นเริงนะครับนายธนพลพรหมมาศรีพรหมมาตรีนะครับ สามตัวด้วยกันครับ และกระบือเพศผู้นะครับฟันแท้ไม่เกินสามคู่นะครับคุณอำนาจชาญกิจกันนะครับ นำกระบือเข้าเวทีประกวดได้เลยนะครับไม่ต้องเข้าคอกพักสัตว์นะครับ
ครับและรางวัลต่อไปนะครับ ในรุ่นฟันแท้ไม่เกินสองคู่รางวัลชนะเลิศได้แก่กระบือหมายเลขเจ็ดครับ
เป็นของคุณณรงค์ฤทธิ์นะครับรื่นเริงนะครับรื่นเริงฟาร์มควายไทยนะครับจังหวัดอุบลราชธานีควายชื่อโชคมงคลนะครับอายุสามปีห้าเดือนนะครับ พ่อกล้วยหนองบัวนะครับแม่แพนเค้กครับ โอ้อันนี้ถือว่ายังอายุน้อยนะครับสามปีห้าเดือนนะครับ ก็น่าจะมีอนาคตในการที่จะโตขึ้นอีกนะครับ ต่อไปก็คงจะต้องเรียนเชิญมอบรางวัลเพศเมียไปเลยนะครับ
ครับ กระบือเพศเมียกระเถิบมาใกล้ๆเลยนะครับ เรียนเชิญท่านผู้กำกับอีกหนึ่งชุดนะครับสำหรับรางวัลกระบือเพศเมีย
รู้สึก เอฟ ซี นะครับของโชคมงคลนี่ไม่ธรรมดานะครับ
นะครับสำหรับรุ่นต่อไปนะครับรุ่น ฟันแท้ไม่เกินสองคู่เพศเมียสีดำนะครับ
<laughs>
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่กระบือหมายเลขสามครับ
เป็นของคุณมารีนานะนะซักเซสนะครับมารีนาซักเซสนะครับมาชาฟาร์มนะครับ
มารีนาครับ
ควายชื่อหันษานะครับอายุสองปีสิบเดือนนะครับ เป็นลูกของบิ๊กอุทัยกับแม่บุญล้อมนะครับ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่กระบือหมายเลขหนึ่งครับ
เป็นของคุณขันตินันนะครับบุญเจริญนะครับนิน นินลนีฟาร์มนะครับจังหวัดนครราชสีมานะครับควายชื่อแพรไหมอายุสี่ปีเป็นลูกของเบิ้มพันล้านกับแม่ทองก้อนครับ
และรางวัล ชนะเลิศ ในการประกวดกระบือเพศเมีย ทั่วไปฟันแท้ไม่เกินสองคู่ได้แก่กระบือหมายเลขสองครับ
เป็นของคุณวิรัญญานะครับผาแดงกุ้งนางฟาร์มจังหวัดชัยภูมินะครับควายชื่อกาลเกตอายุสี่ปีหนึ่งเดือนนะครับ ก็ท่านที่ถือป้ายไปนะครับที่ได้รับรางวัลช่วยเอาป้ายไปแลกกับเงินรางวัลที่กองอำนวยการได้ได้ทันทีเลยนะครับ
นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพนะครับนะอุปนายกสมาคม พัฒนาพันธุ์ควายไทยนะครับเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมามอบรางวัลให้กับการประกวดกระบือรุ่น ฟันแท้ไม่เกินสองคู่ทั้งเพศผู้เพศเมียในสนามประกวดแห่งนี้นะครับ